น้ำผัดฟองรักกระปองกุหลาบปุย
โอ้ยบิวแม่
สังมาวีวี
วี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 เดือน3เดือน 4 งานพระธาตุนาดูน
มาเอากันแท้ โอ้ย สวาเนี่ย
อีปอบมึงว่าสม11 ล้านได้ไหม
เอาไม่อย่างเลยเนี่ย
ยอดวิวได้11 ล้าน
แล้วลองเพลงอย่าง
ห้อยกอดยอดผู้รวย
ไม่ใช่นั่นลองเพลงอย่าง
ทักขาดที่พระธาตุนาดูน
เอามันไปน้ำกันบ่ได้ยุติคือไปน้ำกันได้อยู่
แมน
ไปน้ำกันที่ผู้หนึ่งลงอุบลผู้หนึ่งลงสารคาม
ยายเอ้ยจะได้ยินข่าวอีหยังบ่ยาย
เข้ายังล่ะ
อุ้ยมือนี่พี่น้องโน้นสั่งเนี่ยถือเลขเบิดอำเภอกันยังว่ามือนี่ข่าวดังทั่วประเทศคนเนี่ย
อุ้ยดังกว่านี้ก็มี
เอาข่าวยังดังกว่านี้อีกเลยนะ
กูก็มาถือเลขนี่เลย
ไปยังก็ว่าถือพี่จะผ่านพระอยู่
โอ้ยขอมุ่นขับรถบัสผีบ้านั่นล่ะ จุดได้536หกก็มาดอกเขาหาวันอภัยมุ่นมากูก็ฟาดก็หาสามสัตว์ว่านี่กูหงายต่ำเลย
เออ เออ สมควรแล้วล่ะสมน้ำหนาเจ้าเอา
ซื้อเลขว่าเบิดไว้บอกว่าเนี่ยจะเป็นศูนย์จะเป็นช่าง
ป้าดหา
ฮะ
คนคือหลายค่ะหา
เอางานฟรีอีปอบมึง
แล้วงานเก็บบัตรเด้
มึงเห็นว่าขันที่บ้านติดต่อมาขึ้นนี่
เป็นหยัง
เลิกก็ตี 4ผุนตัว
โอ้ มาหามานั่งมานั่ง
เออนั่ง
เป็นจังไหนทุกมือนี่อยู่ดีสบายปะหา
โอ้ไข่แน่อยู่ตัวละเท่น
เออ
ว่าคอยเจ็บคอยเป็นปานไหนวะ
แมนบ่
ทีนี้ได้เงินเดือนผู้เฒ่าจะมา800เลยดิ
ป้า
กูสิบืนเอา1,000อยู่มันสิหอดบ่กูว่าอยู่
กูมั่นใจว่าเลยว่ามึงบ่ฮอด
อันก็อยู่เลยน้ำลูกน้ำเต้าหั่นล่ะ
อืม
ลูกชายไงนั่นบักหนึ่งอายุ65 ปีแต่มันบ่ได้เมียแม่
เอาคือว่าแปะมาได้แม่มันเป็นบ้าสิ
มันเป็นกระเทย
โอ้ย
อายุ65 ปีกูจังได้แต่งเมียให้มันว่าข่อยจะหลายคนแหม่ข่อยจะเศร้าเป็นกระเทยดอกประสันกูก็เลยไปแต่งลูกไผ่ตั้งสารคามให้ก็ไปอยู่น้ำกัด บ่ได้อยู่น้ำกูลูกไผ่กับกูว่าถือกันพ่อกับหมากับแมว
เออ ป้า น่ะ
ความขึ้นความลงกูก็เลยไม่มันอยู่น้ำมาตลอดแต่ว่าอีลูกสาวหลานนี่ใครอยู่ไอ้หลานเอาหลานมาให้เลี้ยงผู้หนึ่งก็ส่งเงินไว้ใส่เดือนละ30,000 กว่า
ป้า เดือนละ30,000เพชรแต่เด็กมึงค่อยใจเบื่อหา
เอากูก็หยอดเลขงวดนั่นงวดนี้นี่แล้ว
ยอดเลขมันกะสิเบิดปานนั่นติเดี๋ยวนี้
กูก็ว่าซื้อเบิดหลายปานไหนกูซื้อไว้พ่อฟัง
หลายปานใดล่ะ
อันนี้โตตรงมันนี่โตตรงมัน อันนี้โตกลับ
เออ
ก็หลายเนี่ยนะ
ป้า
ใช้น้ำสังซื้อเบิดหลายก็กูหุ่นตัว
โอ้
นี่ล่ะเพราะแต่ว่าหลานนี่ใครอยู่น้ำหลานก็พ่อมีหมูมีพวกพ่อได้เว้า
เออ เออ
คันหลานนี่หูหูได้เท่น
ป้า
คันเราไปโรงเรียนนี่ไปตั้งตีสี่หูเลย
ป้าที่โทรบอกไอ้ฟังความ
คันโรงเรียนบ่เลิกพอ2 ทุ่มจ้างหลานกูกับว่ามา
ป้าที่โทร
บัดที่นี่เรียงลำเรียงเรียนนี่เก่งก็ลูกบ้านหลานเลี้ยงเพิ่น
เออ
คณิตศาสตร์ก็เก่งภาษาไทยก็เก่งเงินบ่เคยเอวบ่เคยขอมาไงจักเสียก็ขอเกิดได้ไงมาก
มันอยู่ปอได้ละฮะ
อยู่อนุบาลสองหนึ่งหลานกู
อนุบาลสอง
เว่าขึ้นกระจ้าเว่าลงกระจ้าคู่ที่ส่งประกวดมารยาทไทย
อีแม่ยาย อีแม่ยาย
อย่างนอกล่ะ
แม่ยายก็หิวข้าว
ไม่หยังก่อ
ก็หิวข้าว
โอ้ยกูแหงยองมึงจะว่ามึงเตียงอยู่เตียงกินไปถากูอยู่
ขี่กูนี่ คือว่าบอกก่อน
แต่ว่าทางเขาอยู่ใส
ทั้งเขาก็ยังได้ขั้วนั่นดิ
อ๋อไปขอเงินแน่
ไม่หยังก่อ
ไปขอเงิน
มึงเสียไปหยัง
เอาเมียไปซื้ออยู่
ซื้อหยังลูกหล่ะ
อย่าคุม
เอาเป็นเด็กน้อยก็ได้กินยาคุ้ม
เม่นมาเก้าเดือนสงสัยจะมีลูก
สงสัยหาพอมึงถึงมีพอแห้งหมดแล้ว ว่าเข้าเดือนมันไม่ต้องมาสิออกก็
มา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 ขอเงินแน่
ขอเงินไปหยังแม่มึงก็ท่านส่งมา
เอาแล้วโทรบอกคอย
บอกว่าจังไหน
ว่าโอนมาให้เจ้าแล้ว
200
30,000 อีปอบมึงเนาะ
เออ
ก็ละมือเว้นคุยกันมีคนหอตอนนี้
ไม่หาบอกเงิน
ขอบคุณหลายๆ ส้นไปแต่ว่าโนดเอ็นแม่กูเดี๋ยวเบิ่งมือเว้นกูนอนเบิ่งอยู่
ขอบคุณค่ะ
ผู้ตายจังสิได้กินบ่ได้กินแต่ว่าซุกมานี่แต่ว่าเน่า สาธุเด้ออย่าตายเด้อกูสร้างคนหอว่ะ
เอา อะไรนะมาตั้งพี่นะเด้อพี่ตั้งพี่ ก็ออกมาหน่อยเขาแก่ ที่แม่จูพูดเอามาพอเนาะ
คุ้มไรวุ่นคุ้มวัดต้น
หานางลง
นี่หันก็จะเป็นกูเฮี้ยน
อย่าบอกนั่นบอกนี่กูบ่ลืมเด้อ
ไม่หยัง
มาขอเงินแน่
เอากลัวเป็นลืมแล้ว
ขอเงินแน่
อย่าเหตุจังสี่มันคือใหญ่ได้ตีตอก
ฮะ
อย่าแอวอย่าแอวอย่าหลายคนมื่อนี้กูยังอารมณ์บ่ดีอยู่เลยก็บ่ถือลูกหลานออกพรรษาว่านมาก่อนไปรับศีลหลวงพ่อกับว่าอย่าแอวอย่าแอวนี่ล่ะบัดที่นี่หลวงพ่อว่าเจ้าจะปล่อยเลยไม่ไงว่าตั้งเจ้าจะถือเลขอยู่ดอกงวดสิมาอย่าแอวอีปอดเนี่ยใส่
ขากูถึงเลียม
ถ้ามันบ่ตายดอกเรื่องปีนท้องอยู่ตัว
ไปไหมฮะ
แต่ว่าแอวอย่างหมูนุ่นยังเอา
ไปแม่ไปประกาศให้เพื่อน
ยังอีก ฮะ ง่ายรถ ขับมาหยังเป็นมายางกับมาสั่ง รถ
ประกาศ
กง2941หนองบัวลำพู
บัวลำพู
หนองบัวลำพูให้ไปยังกลาขยับรถดิไปขยับรถเด้อรถผู้ใดล่ะ ไปขยับรถ2941มึงเดี๋ยวมัน951กูเครียดตื้มเลย ศูนย์ปิ๊บ
อีนี่แค่ฝังหุ่นดินี่
คนละตัวคนละตัว
ทีนี้แหลกๆที่นี่ล่ะกูอะไร
ไม่ไง
จ๋า
มื่อหน่อยไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนไปหยังลูกหลาบัด
คุณครูเราถามคอย
ถามว่าจังไหน
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
โอ้มึงอยากเป็นครูอยากเป็นหมอ
อยากเป็นกะลี
อนาคตของชาติ
เขาไม่ได้มาฝากเจ้า
ไม่ยัง
ยาดม
ยาดมแม่งไปหลอดแง่กันนี่ มันดมมันลุ่มนั่งเอาอยู่ต้นนี้
เขาให้ดมไม่ได้ให้นั่ง
แล้วเดี๋ยวไปตานั่งเถอะ
ไม่ไงพระขอไปเบื้องหนังเนี่ย
นั่งได้ยังล่ะ
ผีตูด
ที่หยด
เออโยนบอก
ที่ปอบมึงว่าไปตีไปทัวร์ก็ว่าไปเบิ้งซับปะเรอนั่น
กูเบิ่งไอ้หนังสับปะลือ
ไปเบิ้งผีใบเขาแล้วเนาะ
บ่เบิ่ง
ไปก็มาเบิ้ง
เบิ่งหน้าเจ้ายังคือ
อยากก็กูว่าตาย
ไม่ไงมันก็ได้ไปฟัน
ทำอะไรล่ะ
ไปฟันว่าพ่อไง
ฝันต้องงวดที่พ่อใหญ่เราเป็นหยัง
ผัวเจ้า
เออผัวกูละพ่อใหญ่มึง
เล่นสู้
มันมีสู้
เออ
มึงเห็นลักษณะมันบ่
เห็นแล้วเนาะ
มันเป็นลักษณะแบบไหน
หัวงอก
หัวงอก
ใส่เสื้อหมอหอม
ใส่เสียมาห้อม ทางในเป็นเสียหยัง
ทำไมเป็นเสียมากระแรง
แกแล้วที่บอกเลย
โอ้ตาย
แม่นยังล่ะฮะ
โอ้ยห่านี่ลงโคกขึ้นมาเลย มึงสิเป็นเพี้ยน้อยเมียน้อยผัวกู
ผู้ใดมา
หลานกูว่าว่ามัน
ไม่ไง
ไม่หยัง
ไปฝัน
ใส่กระโหลกเหล่าได้ยินมา
บอกไม่เนาะ
ใส่อะไรหยังไปโรงเรียน
นี่นี่
มึงเอามายังแปลพัดสมโรงเรียน
ให้เจ้าแปลงฟัน
เขาเสียวยังล้านขี่อันผู้รู้ที่กูไปขอว่ามัน
เอาการบ้าน
การบ้านวิซ่ายังไงนี่
ภาษาไทย
เรียนแต่มันว่า
อ่า
เรียนแต่สีถามพยัญชนะไทยมีกี่ตัว
26
42
44
จักตัวก็
44
44จื้อไว้
44บอกนี่คอนี่
ไม่ยัง
รวมสระ
รวมสระ
บอก
เป็นร่วมสระกันนี่เอากูสิสะกดถึงมึงเป็นผู้อ่าน
จ้า
อ่ะขออา
ขออา
บอกกูยอมที่เราเรียนเก่งเรียนไปเรียนไปโรงเรียน
ขออายังไม่เทนนะขออายัง
ไม่อยู่ข้างล่าง
ไม่อยู่ข้างล่าง
ขออา
หางเครื่อง
มันโมเมนหางเคียงยับขึ้นมาอีกขออา
ตุ๊กมอง
ถุงก็ตุ่มมอง ขออา
โคย
ขออาขายอีหามึงรวมไปทั้งพุ่ม เอานี่วิซ่านี่เขานี่คิดเร็ว
จ้า
เก่งเลขบนเทศมุตู
ได้
เก่งบนเฮียนบนสร้าง
บ้าที่เก่งปานนั้นติหา
บนเก่งจะไหนมุตูมาปอกเองทุกอย่าง
บอกคุณฟังหลาย
สอนตลาดตัวเอา2 บวก 2
4
5 บวก 5
10
5 บวก 3 ตอบ
ไม่ไงสิฟัง
5 บวก 3
เอ้า
ตอบ
ห้าบวก
ตอบ คือโดนแท้ ให้ยังบาดนี่ผู้ได้ตีผู้ได้ขามึง อย่าให้ตอบทำไมกูมาตอบ
เรียกยังไงก็มาถามว่าเว้ย
มันยากมองไหนเดี๋ยวนี้
มันยากอ่ะ
มันยากมองไหนบอกกูรู้
เลขก็คือกันน่ะ
ยกมือขึ้นกูสิบอก ขอเอามาไว้ซื้อหนาเอามาไว้ซื้อหนา
ชัดบ่ ได้บ่แม่
เอาไปซื้อหนามึงมันซื้อหนากู ยกมือขึ้น10 นิ้วกูจะบอกแล้ว
เป็นยากบ่
เอาถือไว้อย่างนั้นนี่อยู่10 นิ้วหักออก2 นิ้วเหลือเท่าไหร่
สอง
สองเอง บอกมึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวต่อไปไปหนัง
สอง
โอ้ย มันที่สองมันใช่อันนี้สามเอาหามาได้ใจ
อ่า
3 บวก 5 5 บวก 3เป็นเท่าไหร่
สาม
อันนี้ในใจที่มึงเอาออกมาใช้เนี่ยมันบวกกันแล้วเป็นเท่าไหร่
30
โอ้ย
มันบ่แมนเบิ่งไม่ไงสิวะ
ไม่ไง
ต่อแปดข้าวลังอย่าให้พลาดต่อแปด
เออตอบแปดเท่าหลังไงผ้า
แปด
เออเอา7 บวก 3
แปด
ใส่กระโหลกแตกที่ห้าเลย
มึงก็บอกนี่
ฮะ
มึงบอกนี่
เรียนหัวมาแตก ไปอาบน้ำแต่งตัวกูจะพาไปสารคาม
ไม่อย่าง
ไปเอาบุญเขาสิบวชหลานพนะโทษมาแม่จะมาจะเข้าแล้วสั่นที่แรกกูมาจะว่าไปกูสร้างอีปอบนั่นกูเล่นตัวลูกไปกูเล่นจะไปห้อยแม่มันถูกกระหม่อมเลย
แล้วว่าไป
อย่าง
มีผมก่อน
เออกูว่ามัน อยากมาสู่น้ำหลานพี่น้องเอ้ยอยากย่ำไอ้สิ่งไง
โทษโทษกระโดกกระเดือบอกแนวไหนบ่เคยจื้อบ่เคยแจกเอาจากเถือกูบอกว่าอยากจัดใหญ่จัดงานใหญ่มันเป็นอาชีพตัวคนมันหวังมาหลายมึงเห็นว่าจากว่ามีหมอฮอตจอดรถมาหลายคนที่พากันไปขี่ใสๆ และเบิ้งห้องน้ำห้องท่าว่าสันยุไก่ว่าสันออกประตูไปแล้วก็ขี่หักในตัวคนหลายไป โดยเฉพาะการแจกการแจกแค่อย่างแจกหาปอหาแม่มึงทีละ700 800ใบ เมื่อฮอดบ้านกินบ่อิ่มบ่พึ่งกูฮอดผู้ใด โดยเฉพาะซุปเมย์มึงอย่าซื้อมันมามาฮอดแล้วว่าสั่งเรียกสั่งงานอย่างพวกเราพึ่งคนละเขาไปอยู่ในครัวเมียแล้วก็พ่ออีกต่างหากไม่ได้ลงทุนเอ็ดโตขึ้นเจ้าภาพถ้าว่าเราเถียงกูเถียงกูเถียงกูเสียไป
เสียก่อน อีขี่ขามึงเอ้ย ให้เกียรติกูนะเสียว่าแวะแวะแวะอยู่ปอบพนันว่าไม่ให้จัดงานตื่นแม่ตั้งตี 2เนี่ยพากูไปเสริมสวยอย่าเด้อมึงยายเรียกกระเทยกูขึ้นกูเสีย บาทเนี่ย
ส่งใจให้และเขาเว้ย
ว่าให้ยังไง
ใจเย็นๆแม่เท่า
เพิ่นกับเพิ่นเมียกูตัว
แต่งตัวโก้ขึ้นนะผู้มาเปิดงานบางแรงนี่แท้
พี่น้องกัน
นี่เท้า เอาจะว่าเกียรติเจ้าจังไหนเนาะอันไหนเห็นว่าลูกบวชของกับว่าแต่งตัวในโน้นสั่งผู้นี่ล่ะ ท่านแม่จะตายก็ได้จะไปเสริมสวยอยู่กรุงเทพ
โอ้ ตกเชียงบินตายนะไอ้ปอบ
แต่เถียงกันได้ไหมแขกคนสิมาหลายไปนั่งขลับซ่องอยู่พุ่นกูสินั่งเศร้ามีแห้งอยู่นี่
อ่า
ผู้บ่าวบวช บวชกับบ่บอก ขันหมาบ่กล้าเปียกกระต้มไก่หน้าบ้านแล้วจะมารู้ว่าผู้บ่าวบวช วันนั้นจะบอกพ่อบอกแม่มาขอจะไหนจะหนีไปบวช
ใครล่ะ
ไอ้ละเขา
เออ
นะ
เอี้ยนี่มึงไม่ไผจะมายืนหัวอยู่ไหนเงี้ยงั้ง
ร้องไห้ค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ
ไผล่ะ
แฟนพี่เติ้ลค่ะ
โอ้ แฟนลูกชาย
ลูกไผ่
ย่าน่ะไม่ยอมบอกเลยเลยมาปลงผมนาคไม่ทัน
กูพงหน้าพ่อมึง กูพ่อหน้า
ฮะ
พ่อพี่เติ้ล
กูพ่อพี่เติ้ล
เอาไม่ใช่นาคเหรอ
บอก
นึกว่าปลงผมแล้วมาไม่ทัน
ลูกสิบวชไปแถหัวหาพ่อมาดีกว่ามาพี่
ครับครับครับ
ย่า
อะไรลูก
ย่า
โอ้ยอย่าแอว
ครับ อุ้ยขาเป็นดอกไข่มันเรื่อยแบบนี้
วันนั้นว่าเตรียมตัวเพราะท่านเตรียมหมอนไว้ที่วันบอกนูนออกอีปอบมึง เป็นอะไร
เอา
อย่าไปทำแบบนั้นไม่เอามันสกปรกลูก
เก็บเก็บเก็บ
อย่าไปเก็บ
เก็บเก็บเอาเก็บเอา
เก็บไปทำไม
เอาไม่เก็บพรุ่งนี้ไปบ้านเป็ดเจ้าที่ไหนเล็ก
ซื้อใหม่ไม่ได้เหรอหมอนหน่วยเดียวเอง
มึงก็รู้หัวหน้าวงเราขี้ถี่จะตาย
อย่าใช้คำว่าขี้ถี่เลย
ใช้คำว่า
ขี้เหนียวเป็นยางเลยล่ะ
หมอนลูกนี้โควต้าถึงปีใหม่เลยนะย่า
ชีวิตบัดเป็ดมืออื่นซ้ำบ่
เดี๋ยวเก็บก่อนย่า
โอ้ยปะนันว่าเป็นลูกไผ่การแต่งเนื้อแต่งตัวแต่ในว่าให้เกียรติแม่กับพ่อในลูก
เอาไม่ให้เกียรติยังไงย่าคุมข่าวเลยนะคะ
คุ้มเขาก็สิเป็นหยังเดี๋ยวมาจะเต้นเอ็มร้อยก็เดี๋ยวเห็นนี่อีโมโจพวกนี้อีโมโจพวกนี้
งานบวชชุดลูกไม้ไงคะย่า
ผู้ท่านหนาให้เห็นชัดอีโมโจพวกนี้อีโมโจพวกนี้
ย่าอย่าจับบ่อยนะ
ทำไม
ปักฉันหลงบูออกมานี่ย่าจะหนาว
ไปหาจับของลูกของเต้า
บอกเลยปู
ว่าญาติเขาอยากอายใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะป้า
เป็นอะไรเป็นอะไรอีก
ย่า
ทำไม
ปูไม่ทีรู้
แม่เมื่อกี้ ป้านั่นบอกว่าให้กูบายแต่ของก็บายเอง ว่านั่นปัจจุบันกับบายของกูพัจะโอ้ใจเย็นๆลูกใจเย็น
ย่า
โอ้โห
ย่า
หากับเรื่อง
ย่า
ยังเขา
ย่าเป็นไร
รถตำบ่
รถไม่ได้ตำ
เนี่ย
วิ่งอย่างกูหันตึ๊บกว่านึง
ย่า
โอ้กูสาเหตุแล้ว
อะไร
ใจเย็นๆลูกไปซื้อมาใช้หรือยาสีฟันเต้าหยองนะ
เอามาแล้วหลอดหนึ่ง
ใส่ดีบอกพี่น้องไปเลยให้ซื้อมาใส่น้ำ
กัดเหงือกเกือบตาย
เขากัดแต่สิเป็นอย่างราคาสักมีหนึ่ง
อุ้ยแพงจะตายย่า
ไม่แพงราคาเท่าไหร่ถือว่าแพง
หนึ่งหลอด159เลยนะย่า
แต่ฉันก็ราคาย่อมเยาไหมเนาะ
ซื้อในนนท์สั่งได้สี่หลอดเลยนะย่า
พูดนั่นแถวว่าคุโกะพูดดิ
ย่าเดี๋ยว
ทำไม
เก็บเอาทั้งหัวก่อน ย่า
อะไร
ย่าเห็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวไหม
โรงทานก๋วยเตี๋ยว
ตอนนี้นอนที่โรงพยาบาลแล้วนะย่า
เป็นไง
เอ็นเข้าเปี้ยงอะย่าลวกทั้งวัน อยู่อย่างนี้อะทั้งวันเลยย่า
ซุปเห็ดน่ะเอ็นเขาเปี้ยงอยู่
จะกินอะไรย่า
โรคไตไปตรวจเลย
ย่าหนูหิวข้าว
โอ้
เอา
ย่า หมาตายในปากเหรอ
ไปนั่งอยุพุ่นเที่ยคนหาแนวกินไปสู้กิน กูว่าตายย้อน
ไปไปไปไง พอแล้วไป
พ่อเนี่ยแม่ได้มากุญแจล็อกผงจีนไว้ กูหาทางก็เห็น
แม่วันนี้จะมาเบิ่งแม่
พ่อจะนี่นะลูกหล่ะว้าผมว่าพัดหัวมาเศร้าเรารู้ บอกว่าเป็นผมสีโป้งกับโป้ง
มึงอย่ามาบอกเลยกูว่าถือเอง
สวัสดีลูกไผ่ปากประแดก
เออมันไผ่กวางมันอะไรอีงาปากหมา
เอาปะโต๊ะปะโต๊ะบอกกับยามึงบอกว่าแสบแม่มึงบอกว่าเดียแท้
เอาว่าเสียพี่ว่าเป็นพี่น้องกูจะเป็นได้หละกูหักมึงกูจะมึงแต่โดนหลับแต่อีห่า
อีหานี่บอกแบบนี้ไม่อยากนอนผมเดินหาหันขามาตั้งตะวันออกนี่เนี่ย
ไม่งั้นเขามึงอย่าเก่งมึงอย่าเก่งมึงอยากนอนเล่นอยู่หลังห้างหรือว่าไปอยู่โรงพยาบาลก็ไปยังไงลวกก๋วยเตี๋ยว
เอาปะโต๊ะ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 ปะ
อ้าวถ้าเก่งกระดอกกระเดียแต่ว่าต้องโทษดอกเมารถมาโลด
อีหานี่แม่มึงปล่อยลูกกูไม่บานจะเจอมึงปล่อยลูกกูไม่บานจะเจอมึงเรียกกูหนีไงตี
ว่าต้องเลี้ยงยากว่าต้องเลี้ยงยากหีกูยังแต่ใจ
เอากูยังอดเลี้ยงกันเขาคือกันสมัครกันแท้
เออ
จูนจะมาตัวสั้นกูมันเลี้ยงขายจะไม่ผ่าด่าคุยเลย
เอาเลยไหมไง
แค่ลูกไผ่ซุยๆกูอยากคุยกับไอ้ผม
ตีมาเลย
ที่ตีที่เราวิ่งเหมือนมึงลมเด็ด
เอาเลย
มึงอยากคุยที่หาอะไร
ถูก
ใครเนี่ยสนับสนุนกู
บอกเป็นก้าวครับแท้เพราะเป็นเมียจะมาสอนนี่ไปหาแต่คนฟังแต่ละงี้กูไปเจ๊
หอนแมวมันกูเป็นเปียก
เป็ดพอติก็เป็นหมาอีปอบ
บ้านใครว่าโดนปานี่เขาขากันแล้วดิเจ้ากล้าตีกันแล้วบ่มีไง
ภาษาลูกไผ่ก็แม่กูตัว
มาเลย
เจ้ากล้าตีกับเราบ่ลุง
พ่อเขาติดผู้หญิง
พี่แม่ลุงแม่
เออ
เอาอีหานี่ไรเสียบ่ถือกัน
ผู้หญิงมันคือราชสีห์เนี่ย
นี่แหละพ่อเบิ่งจากของ
เนี่ย
กล้ามกลัวมันเขาซ่าอีปอบ
ป้าน้องตุ้ม
ป้า
ไม่เอา
โทษทีโทษทีโทษที หมกหีนี้ขายยังไง
เข้านะนะ มาจะเป็นกรรมการให้
เป็นยังไงเนี่ย
นี่เขาจะยืนเส้นกลาง นี่กิงกล่องแก้วแมว
สาระอีปอบ
อันนี้คือเส้นกลางไง
มาเบิ้ง
ผู้ใดอยากเส้นกลางผู้นั้นเกรง
กูเก่งมันแล้วกูอยู่กันกูเก่งแล้วกูไม่อยาก
แม่ว้าย แม่กู
โอ้อย่ามาเก่งน้ำกู ขันกูมาเก่งกูมากล้ามาหาสีทั้งมดสังเด้อ มึงเบิ่งไพ่ดูพวน
จะเป็นยังไงแม่
เอาละ มาสาดมึงกูตายไปที่แบบ
ย่าเท่าเจ็บไหมคะ
คนจะไปแล้วมันหลอกกูเส้นหนีเมากูลุกเลย
อะไร
แม่ลุกไม่ละ
เอาลูกเอาเองสิไม่ใช่แม่กูแม่
เอา
โอ้ยร้านไผ่อะไรใส่ไผ่เพิ่งกับอะไรมาหา
เจ็บหลัง
เฮ้ยเสียงหยังเซลเซลอยู่หมากัดกันทีเดียวนี่เสีย
พูดไม่เพราะ
โอ้ย งัวงัวอยู่
เป็นหุงวะเนาะ
ตาฟางจังเลยบุกโอ้ย อุ้ย เอา ดูจังงานงานจังไหนจังมาผูกหมูไว้จังที่บ้านนี่แม่
หมูที่ไหน
เอาไปยังสนะ
ไม่ใช่หมู
ไม่งาน
แมวน้อย
สุพ่อหนวดอยู่แก่มึงเง่าเลยเนาะ
อุ้ยขาวจุดผุดที่เป็นตะขากินได้เลย
สักดอกไหมคะ
ว่าอย่างก็เฮ็ดไปข้างก็ได้
คนหลวงคนหลายว่าอะไร
รอเลย
ต่อแถวมาเลย
อุ้ย โอ้ไม่ยังสนิทหมาที่นี่
แก่ค่ะ
เออเออเออ
โอ้ยแม่ไฟ
แม่เข้าค่ะ
เอาปล่อยลูกไปปล่อยไง
เราเจ็บ โอ้ยน่าจะย้ายปฏิซอยมาลุกลุกด้วย
คือปิดหลังกูคนนึงเป็นอย่างพอ
ของย่ายนี่ยังจะมาคุยเนี่ย
ไม่คุยได้ไงไปอาบน้ำโรงเรียนไฟไม่มีสักหลอด ทำผ้าป่าไปโรงเรียนน้อยเอาไฟไปติด
กินก็ดีขึ้นไหม โอ้ยแต่ก็ดู
ไปอาบน้ำก็มาหรอ
โอ้โอ้อิ๋วไปพกมาน้ำอยู่
อะไรอ่ะ
น้ำหอมดับกลิ่น เออเอาอาปากกินได้
ปากไม่ดี
จังสี่ใครเนี่ย
ยังไงบ้างคะ
ฉีดปุ๊บหายปั๊บ น้ำหอมดับกลิ่นตาผีเพจ
อ่ะ
ใช้แล้วดี ฉีดเพียงหนึ่งทีดับกลิ่นได้ตลอดวันเลย
พ่อใหญ่ฉีดให้หน่อย
ว้าย อุ้ย
โอ้ยหีปานินซีพี
เป็นยังไง
หอมยาดมหน่อยสิ
เป็นไหน
นี่
อะไร
รองพื้นแปะหูมึง
ย่าเท่าขอยืมผ้าหน่อย
เอาไปหยังเอาบาทนี่ เอา
โอ้ย
โอ้
โอ้ย ไอ้พวกตัวมึง
เป็นยังไง
ทั้งเจ็บทั้งเหม็นกูก็ได้
โอ้
เอามันลุกเอามันลุก
โอ้ อุ้ย
เอาลูกเนี่ย
ลูกจังไหน ว่ายายนี่เลิกกินเด็บตะโดนแล้วนี่เนาะ
เอ้าเป็นคือวางสั้น
เอาบ่ว่าจังสันจังไหนขี่กระตือกแล้วออกแล้วนี่แม่ พูดอ่ะ
ไว้
เดี๋ยวอย่าดึงอย่าดึงมันไม่ขี่กระเตือ
อย่างชนะ
อย่าดึงมันไม่ขี่กระเตือ มันลูกกู
โอ้ยกะทิย้อนโพด
มันได้ออกลูกหลาย เอาซุ้มไหนวันนี้ครับแกหมอ
โพดโพมาหอดระยอกกันอยู่
สู้ขวัญ
สู้สู้
เนี่ย
ไปจ้างมาสู้แล้วไปจ้างมาหยอกกับเขา
ไม่เห็นเอา
สู้
เอาอีหลานั่ง
โอ้ยสู้เนี่ย
นั่งลงไปใจเย่นี่นะ
มานั่งนี่เรื่อย
ใคร
เจ้าไหม
ไม่มึงใคร
ร้านอีหาเนี่ย
อีแม่มึงที่ กูไม่ไงมึงอีปอบ
เดี๋ยวก่อนจะนั่งสักหน่อยก่อน
อะไรอ่ะ
เอ็ม
เอ็ม150
เอ็ม40
กูไม่เคยได้ยินแต่เพียง
เป็นยังไง
ขาดน้ำแดงมาผ่านะนี่
อย่าเอาน้ำแดงผสมนะ
ทำไม
ผมปวดหัว
อ๋อ สักหน่อยไหมคะพ่อใหญ่
หมอปัญหากินไม่ได้ดอกละ
หมอไม่ให้กิน
เอาไม่กิน
อ๋อไม่เป็นไร
มันน้ำขุ่นไว้แท้
ก็ไปหัวหมอหา
เออหามกะหามย่ำไปหาพุ่นละ โอ้โห
เอาน้ำไหมคะ
โอ้น้ำก็ต้องดอกละน้ำยุกไก่พุ่น
สู้
อ่ะ เอาเด้อตั้งอกตั้งใจได้ละ เสียเสียเมื่อนี้เป็นเมื่อสารวันพอดี วันผีแม่ยาสิขากับหาลูกไทย จักว่าเป็นจังไรจังกี่จังขากันมาเด้อควันเด้อ
ลูกขวัญแม่นั่นเอาพึ่งกูต้นเนี่ย ห่วย
ดีก็นั่น
หูดีก็ได้กูอะไร ว่าไปพวกมัน
โอ้ยเสียงบ่ค่อยห้องไว้เอามาจากบกนั่นแหละ
แก้วไม่ได้อยู่ตรงนั้น
เอาไม่ยังกันนี่
ขวด นี่แก้วอยู่ตรงนี้
โอ้ปวดทำไมถึงแล้วแหละบัดนี้
เดี๋ยวมาน้องงานกูเนาะ
พี่
วะ
ขอแบบสนุกสนุกได้ไหมคะ
โอ้ได้ได้ได้จัดให้
เอาแบบรถแห่แรงๆนะคะ
เอาได้เลยได้เลย ปอปองปองละปองปอปองปองปอสอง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 ปาไปไปเยนอปูปูมีปาเตือนเตือนเตือนปองไปไปกันละกันละกันไปไปสอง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 ปอง
เจ้าเองสู้ขวัญแม่แม่พอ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 
ป้าป้า
ยัง แม่มึงตีมาคอนใส่กันอยู่นี่ สันดาน เห็นเขาฮ้อนยั่วเนี่ยบ่ได้ มุดใส่มุดใส่ อีเมื่อคืนกูบ่ทันได้จัดการอยู่นะ เขาหางัวเขารถเอางัวมาลง เอางัวรถมาลง มันมึงไปใส่ มึงไปใส่ กูถามคนมาบอกวินไปใส่ มึงบอกว่ามึงเจ็บท้อง เจ็บท้อง แม่งกูไปล้างห้องน้ำ
ย่า สักหน่อยไหมคะ จะได้มีแรงสู้ผัว
จะดีเหรอ
ดี เต็มที่เลยบุญบ้านเรา
ย่า
นิดหน่อยไม่เป็นไรอ่ะ
ย่ากินนะ มันเสียนิสัยนะ ถ้ามันกินเหล้าอ่ะ
ลูกไผ่ให้เนาะ ย่านเขาว่าท่าไง
ยกเลย
ชน
อาเชิญ
ลูกไผ่กับยาติดกันปานหมา
อ้าว เฮีย
เป็นยังไงบ้างเนี่ย
จับพ่อพราหมณ์มาให้หน่อย อยากข่มขืนพ่อพราหมณ์
กูอยู่พี่
ปอบที่เขาเรียกไปก่อน
เอา
อยู่พี่
บอกหัวเหลี่ยมๆนี่มันไผ
ว่าแล้ว บอกว่าขาดครับ
ผัว ผัวจังเลยมาคือหมาขี้เหี้ยน มาจากบ้านใด
โอ้ย มึงจำผัวบ่ได้ที่ห้า กูบอกว่าอย่ากินเหล้า กินเหล้า
ผัวกูได้เหรอ
โอ้ย แต่ที่แรกคุณ
โอ้ ผัวได้ที่แรก ดีมาก มานี่จูดี้
ชื่อใคร
ชื่อหมาอยู่บ้าน
โอ้ย อีปี กูว่าจะซื้อฝรั่งให้กู
สู้หน่อยเฮ้ย
โอ้ สู้จังได๋ สู้บ่เป็น
เสียงตัวคือสิริพรแท้ สู้บ่เป็นเลย ตอนเขาไปจ้างตัวเป็นอยู่
เอา เฮาบ่แม่นพ่อหมอพราหมณ์
อย่าเถียง
เอา
เฮาเป็นพ่อพราหมณ์
พ่อพราหมณ์เลย
เอา ผู้สู้นั่นหมอพราหมณ์น่ะเป็นลูกเฮา เฮาเป็นพ่อเขา เฮาเลยเป็นพ่อพราหมณ์ตัวนี้เลย
โอ้ โตเป็นพ่อผู้ที่มาสู้ มึงแล่นมาอ้างรถเขาหาแม่งยังซะ
มาบอกผู้เจ้านี่ล่ะว่าเดี๋ยวนี้เขาตั้งกองบวชอยู่วัด เขาสิแห่ เขาสิสู่ขวัญอยู่วัดพุ้น
แห่แล้ว
เอาไปแม่
ไปเร็ว
เร็วเร็ว
อยู่นี่แม่
อยู่นี่พ่อ